เอานิ้วลงฉบับคนติดแม่ วันนี้เราก็จะมาวัดกันนะคะว่าทุกคนเนี่ยติดแม่มากกันแค่ไหน ก่อนอื่นที่จะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ 1. เอานิ้วลง ถ้าเกิดว่าคุณเคยร้องไห้เพราะแม่ไม่มารับ ข้อนี้นะคะจะเป็นช่วงวัยเรียนนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าแม่เรามารับสายหรือว่ามารับช้าเนี่ยก็จะร้องไห้งอแง 2. เอานิ้วลงอ่ะถ้าคุณเคยร้องไห้เพราะแม่ติดงานที่ต่างจังหวัดหรือว่าที่อื่น ก็คือข้อนี้เป็นแบบคือร้องไห้งอแงมาก แล้วก็ข้อ 3 เอานิ้วลงถ้าคุณอยู่ห่างแม่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นนะ ใครเป็นบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย 4. เอานิ้วลงถ้าคุณเคยร้องงอแงเพราะแม่ไม่มาเล่นด้วย 5. เอานิ้วลงถ้าคุณเคยเล่นเกมกับแม่ บ๊ายบาย เราไปแล้วนะ